ขอคารวะจิตใจนักสู้กู้ชาติมวลมหาประชาชนเวทีปทุมวันและทุกเวทีที่รับสัญญาณจากบลูสกาย ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ สำหรับดิฉันแล้วไม่ได้ขึ้นเวทีทุกเวที แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร อยากจะกราบเรียนเพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัด ดิฉัน ในนามสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์คุณสาวิทแก้วหวานที่ปรึกษาสรส.คุณสมศักดิ์โกไสยสุขและพี่คมสันทองสิริที่เป็นเลขาธิการสรส.ไม่ใช่ศูนย์รวมสัตว์แต่เป็นสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์มี 45 องค์กร มีสมาชิกหลายแสนคน วันนี้ปะปนอยู่ทุกเวที ด้วยความเคารพ ส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลโมฆะทรราช วันนี้คุณไร้ปัญญามากที่คุณเอาเท้ามาคิดแทนสมอง สิ่งที่คุณคุกคามอยู่ในขณะนี้ จะมาพูดถึงสถานการณ์ สำหรับ รัฐมนตรีโมฆะเช่นเดียวกันเราไม่ได้ท้าทาย แต่เรากำลังจะบอกว่าวิธีการวันนี้ที่คุณพยายามขนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปวางจุดต่างๆและไปอยู่ในวัดมหัทนบนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำลายบรรยากาศวัดวาอารามไอ้ขี้ขาด ที่ขาดแล้วจะไม่เปรียบเทียบว่าเป็นหน้าตัวเมียเพราะผู้หญิงที่นั่งอยู่นี่กูสู้ทุกคนยกเว้นนางปู พี่น้องที่รัก ดิฉันอยากจะเรียนว่า บริเวณรอบกระทรวงมหาดไทยติดกับคลองหลอดวรจักรด้านหลังที่จะมาทางแม้นศรีทางที่จะขึ้นพระราม8บริเวณโดยรอบติดกับวัดอารามหลวงวัดราชบพิตรโรงเรียนวัดราชบพิตร และอยู่บริเวณนั้นกรมแผนที่ทางทหาร รวมทั้งพี่น้องอยู่โดยรอบเป็นมวลมิตรมวลมหาประชาชนไม่มีใครให้สรส.ศูนย์รวมสัตว์มายึดกระทรวงมหาดไทยคืน ที่เรายืนยันแบบนี้เพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการ77จังหวัดยืนยันที่จะให้กปปส.ดูแล และยืนยันชัดเจนมาขึ้นเวทีทุกเวทีวันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันและวันที่ 5 ที่ผ่านมา ข้าราชการในกระทรวงมหาดไทย ถูกเกณฑ์มาจากบ้านปลุกเขาจากที่นอนบอกว่าให้รวมกันรวมตัวกันให้ได้มากที่สุดปรากฏว่าได้40คนพี่น้อง และ40คนนั้น ให้ นำรถส่วนตัวบางคนก็กล้าบางคนก็ไม่กล้า แต่ ขอให้รู้ว่าใน40คนนั้นคือพวกเรา บอกแผนการชั่วร้ายนี้ว่ามันชวนพวกพี่เนี่ยไปรวมกับตำรวจแล้วให้ไปแสดงตัวตนว่าจะเอามาเอาเอกสาร คุณรู้หรือไม่ว่ากระทรวงมหาดไทยที่เราดูแลเนี่ยยิ่งกว่าไข่ในหินเพราะมันเป็นเงินภาษีประชาชนไม่ใช่เงินนักการเมือง ดังนั้น สิ่งที่เรากำลังพูดสื่อสารถึงคุณ วันที่เราเข้าไปคือวันที่1 ธันวาคม 2556 เป็นวันสิ้นพระชนม์ ของ พระยาดำรงราชานุภาพท่านเขียนไว้ติดผนังข้างฝาแสนยานุภาพปลายหอกกระบอกปืนมันไม่สามารถอยู่เหนือแสนยานุภาพของประชาชน ดังนั้น เพื่อเป็นเกียรติ อันยิ่งใหญ่นี้ ถ้าเป็นเขาเหล่านั้นที่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่มวลมหาประชาชนไม่ใช่พลังทางศีลธรรมป่านนี้มันเผาชิบหายขโมยไปหมดแล้วพี่น้อง แต่เรา ยืนยันว่า ในรั้วของกระทรวงมหาดไทย วันนั้นมีอส 2,800 คนบางส่วนมีอาวุธ ยืนยันว่าจะอยู่ แล้วก็จะขอควบคุมดูแลกระทรวงไปพร้อมกับพวกเรา พวกเราบอกว่าไม่ปลอดภัย และพี่น้องอสก็ไม่อยากจะอยู่อยู่แล้ว วันนั้นไม่มีความรุนแรงเพราะว่าสุภาพสตรีกปปสไปคล้องแขนออกมาทั้งหมด 2,800 คน ไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้ก้าวล่วง และที่สำคัญก็คือว่า วันนี้อส เรียกดิฉันไปคุยเพราะวันนั้นดิฉันเป็นคนไทยปาร์ค วันที่1 ธันวาคมร่วมกับพี่น้องอีกหลายภาคส่วน ท่านมาบอกว่าน้องมานี่ เราก็ตกใจเพราะว่าผู้ชายเข้มแข็งแข็งแรงกันหมดเลยบอกว่าน้องมานี่ พี่ไม่ทำอะไรพี่ฝากทวง 5% ให้พี่ด้วยถ้าปฏิรูปสำเร็จ เอาละค่ะพี่น้องที่รัก ถึงเวลาอันสมควรก็อยากจะเรียนทางผู้ใหญ่บ้านสาธิตนะคะแล้วก็กำนันสุเทพนะคะก็เห็นตัวเป็นๆแบบแอบเราก็เหมือนกับแฟนคลับนะคะ ดิฉันเป็นกาดเป็นยามที่ดูแลกระทรวงมหาดไทยเรามีกำลัง ส่วนหนึ่งที่ตรึงไว้อยู่แล้ว และถ้าไปเข้าไปยามวิกาล เราขอเตือนแบบนี้นะคะอย่าได้ไปก่อกวนเลยชาวบ้านตรงนั้นเป็นตาสับปะรด เราเรียนพี่น้องที่อยู่ประจำสถานีตำรวจสำราญราษฎร์ แต่ถ้าสอรสจะไป นะคะ เราก็เพียงมากล่าวไว้แค่ว่า ถ้าพี่น้องยืนยันที่จะไม่คืนกระทรวงมหาดไทยตรงนั้นเหมาะสมที่สุดที่จะต้อนรับศูนย์รวมสัตว์ได้อย่างสมเหตุสมผลมากที่สุดเลยค่ะ นะ ก็ขอให้ติดตามสถานการณ์ ทำไมคนตรงนั้นจึงมีการสื่อมาบอกว่า คนจำนวนเท่านั้นเท่านี้พี่น้องต้องเข้าใจ ในฐานะที่เราดูแลทุกคนจิตใจสาธารณะตรงนั้นเป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนมีขั้นตอนตรวจสอบมีการดูแลมีการเข้มงวดเพราะว่าเราไม่ใช่พวกเผาบ้านเผาเมืองหรือฉวยโอกาสเราต้องการรักษาสมบัติทุกชิ้น ที่เป็นภาษีของประชาชน ก็เชิญชวนเพียงแค่ว่าวันนี้ก็มีการตั้งแผงโดยรอบและเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการเคลื่อนตัวของพี่น้องจากเวทีต่างๆเวลาเกิดสถานการณ์ที่ไม่ปกติเพียงแต่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเราสู้ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวดิฉันยืนยันแบบนั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆไม่มีดอกเทวดาในฟ้านี้ ป่วยการหมายบารมีมายึดถือ มีแต่ตัว มีแต่ตีนมีแต่มือ ที่จะลงที่จะเลือกที่จะทำ ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดครับพี่น้องปรบมือให้กำลังใจหน่อยครับ